แต่คนที่ลำบากก็คือคนที่มา โอ พี ดี ก็จะใช้เวลาสักประมาณถ้านับแต่ต้นตุลาเนี่ยก็หกเดือนนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละครับอาจจะมีความล่าช้าในการก่อสร้างบ้างเนื่องจากว่า มันต้องบริการพร้อมกับการซ่อมนะ เพราะฉะนั้นสัญญาจ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้เพราะว่าผู้รับจ้างบางทีก็ บางช่วงต้องใช้บริการก็เข้างานไม่ได้ฉะนั้นก็ขออนุญาตพี่น้องว่าอาจจะเดือดร้อนแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คิดว่าระบบที่ ตรวจคัดกรองชั้นสามแล้วก็รักษาที่ชั้นห้าเนี่ย ก็ยังรองรับผู้ป่วยทุกคนได้แบบปกตินะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเดินกันขึ้นลิฟต์กันนิดหน่อย ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากลิฟต์ก็โรงพยาบาลอบจก็รับผิดชอบไปนะฮะก็คิดว่าก็อาจจะต้องนำความเรียนมาทั้งถึงทุกท่านที่มารับความสุขในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ในภาพรวมใหญ่ อบจคงจะต้องปรับปรุงใหญ่ครับตั้งแต่เริ่มวางผังว่า ทางผู้บริหารอบจนะครับก็เริ่มวางว่าเราน่าจะต้องสร้างตึกขึ้นมาหนึ่งตึกนะฮะเพื่อ เพราะว่าเอาบริการ โอ พี ดี หรือการห้องผ่าตัดอะไรทุกอย่างเนี่ยไปไว้อีกตึกหนึ่งก่อน แล้วระหว่างที่ได้ตึกใหม่มาเราจะเริ่มซ่อมใหญ่ตึกสิบชั้นเนี่ยแล้วก็ขยายบริการอีกขึ้นไปครั้งไปด้วยกัน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะรู้ที่ผลบริการด้วยนะครับว่าถ้ามีผู้มารับการมากขึ้นอาจจะมีอิทธิพลจาก สามสิบบาทรักษาทุกที่ซึ่งเราก็พบตัวเลขแล้วครับขณะนี้ ถ้ายังไม่มีสามสิบบาทรักษาทุกที่จากเดิมเรามีไข้อยู่ประมาณวันละ สามถึงสี่ร้อย คนเนี่ย ตอนนี้ก่อนมีสามสิบบาทรักษาที่เนี่ยเราขึ้นมาเป็นหกร้อยคนแล้วครับซึ่งแสดงว่าในสมัยของทีมงานชุดนี้ พี่น้องประชาชนก็ให้ ความนิยมชมชอบในการบริการโรงพยาบาลอบจมากขึ้นนะความชื่อเสียงก็ ก็เป็นการกล่าวอ้างในทางที่ดีต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วย แต่ถ้าท่านมากขึ้นไปอีกซึ่งเกินหกร้อยคนเนี่ยอบจคงต้องวางแผนขยายตึกซึ่งแน่นอนนะครับเราจะขยายตึกใหม่พร้อมกับซ่อมตึกเก่าแล้วพอได้มาสองตึกคราวนี้มันจะเกิดความคุ้มค่าในการขยายคนอาจจะรับคนได้เป็นวันละพัน ซึ่งถึงตอนนั้นเตียงนอนในก็คงต้องเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเอาทุกชั้นในที่เหลือทั้งหมดก็ประมาณสักเจ็ดชั้นเนี่ยชั้นละประมาณสามสิบก็ประมาณสองร้อยสิบห้องเนี่ยเข้ามาเป็นห้องพิเศษทั้งหมดนะครับส่วนห้องสามัญก็อาจจะต้องขยายนะจะต้องดูพื้นที่กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นกับความนิยมชมชอบและก็ความศรัทธาของพี่น้องทุกท่านที่จะมา ใช้บริการที่โรงพยาบาลอบจแล้วถ้ามีตัวเลขเราคงต้องช่วยกันขยายกันต่อไปนะครับแต่ว่าระหว่างนี้ก็ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกก่อนนะครับ
และหวังว่าการปรับปรุงอาคารในครั้งนี้จะช่วยยกระดับการบริการสุขภาพในระยะยาว และมั่นใจว่าผู้ใช้บริการจะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นการก่อสร้าง ขอขอบคุณในความร่วมมือ และขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้